ความจริงแล้วปีนี้เนี่ยเรากำลังจะเข้าสู่ปีที่ 10 ของบริษัทนะครับนั่นก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ปีแรกจนมาถึงณปัจจุบันเนี่ยเราเติบโตมาโดยตลอด
ค่ะ
ยังไม่มีปีไหนเลยที่เราเติบโตต่ำกว่า
ค่ะค่ะ
2 ดิจิต
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเราเองเนี่ยมี Market Share เป็นเบอร์หนึ่ง
อืม
นะครับต้องเรียนครับว่าในคู่แข่งของเราเนี่ยส่วนใหญ่บางคนจะถนัดแต่เรื่องอลูมิเนียม
อืม
ไม่ได้ทำ UPVC
ค่ะ
บางคู่แข่งบางโรงงานก็ทำแต่ UPVC ไม่ได้ทำอลูมิเนียม
อืม ค่ะค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้ก็จึงเป็นจุดเด่นของ Windows Asia มากๆเลยที่มีทั้ง2 Product
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับบอลค่ะมินตราแก้วภูบาลค่ะวันนี้บอลนะคะรับหน้าที่ค่ะเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะจะนำท่านนักลงทุนนะคะรวมไปถึงคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยมารู้จักหุ้นน้องใหม่ที่กำลังจะเข้าจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ค่ะนั่นก็คือบริษัท Windows Asia จำกัดมหาชนหรือว่า Windows นะคะคนที่จะให้ข้อมูลกับเราในวันนี้นะคะก็คือคุณธนินทร์รัตนศิริวิไลค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการบริหารจากบริษัท Windows Asia จำกัดมหาชนหรือว่า Windows ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเคค่ะ อันดับแรกนะคะบอลขออนุญาตให้ทางผู้บริหารแนะนำก่อนว่า Windows ของเราประกอบธุรกิจอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ Windows Asia เราเนี่ยก็เป็นผู้ผลิตและก็จัดจำหน่ายประตูหน้าต่างสำเร็จรูปนะครับ เรามีทั้งอลูมิเนียมแล้วก็
ค่ะ
UPVC เรามีช่องทางการจัดจำหน่ายหลักๆ อยู่ในร้านค้าวัสดุก่อสร้างทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น Modern Trade หรือว่า Traditional Trade แล้วก็ช่องทางอื่นๆที่ค่อนข้างหลากหลายครับ
อืมค่ะสัดส่วนรายได้ล่ะคะมาจากอะไรยังไงบ้างคะ
ถ้าเราแยกเป็นประเภทของตัวสินค้าเนี่ยเราคงแยกได้เป็น2ส่วนใหญ่ๆ
ค่ะ
1 ก็คือประตูหน้าต่างที่ทำจากอลูมิเนียม
ค่ะ ค่ะ
สัดส่วนรายได้ของประตูหน้าต่างอลูมิเนียมเนี่ยจะอยู่ประมาณ 65% นะครับ
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือประตูหน้าต่างที่ผลิตจากวัสดุ UPVC นะครับ สัดส่วนตรงนี้ก็อยู่ประมาณ 35% นะครับ แล้วเราเองก็จะมีสินค้าอื่นๆที่เพิ่มเติมเข้ามาอย่างเช่นพวกประตูห้องน้ำนะครับ
ค่ะ
กาวอะคริลิก แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเพิ่มเติมเนี่ยอีกประมาณเกือบๆ 5% ครับ
อืม ค่ะ อุตสาหกรรมแล้วก็ตลาดของธุรกิจที่ Windows ทำอยู่นี้โดยรวมแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าพูดถึงอุตสาหกรรมเนี่ยต้องบอกว่า ประตูหน้าต่างก็เป็นหนึ่งในปัจจัย 4 ก็คือเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับ
ค่ะ
ที่อยู่อาศัยก็จะเติบโตจาก population จากจำนวนประชากรที่เติบโตขึ้นนะครับ รวมถึงเศรษฐกิจหรือ GDP ของประเทศหรือของโลกที่เติบโตขึ้น
ค่ะ
นะครับ ก็ต้องยอมรับครับว่าประชากรของประเทศไทยรวมถึง GDP ประเทศไทยเนี่ยอาจจะ ไม่ได้เติบโตหรือเติบโต ไม่มากนักนะครับ
ค่ะค่ะ
แต่ก็ผลประกอบการของบริษัท Windows Asia ของเราเนี่ยกลับสวนทางคือเรายังเติบโตได้อย่างดีนะครับ
อืม ค่ะ
สาเหตุหนึ่งก็เป็นเพราะว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคที่ก่อสร้างบ้าน รีโนเวทบ้านนะครับเปลี่ยนไปพอสมควร
อืมค่ะ
เขาหันมาซื้อสินค้าประเภทสินค้าที่เป็นสำเร็จรูปมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ค่ะ
พอพฤติกรรมเปลี่ยนไปเนี่ยสินค้าที่ค้าขายหรือว่าขายอยู่ตามห้างร้านวัสดุก่อสร้างขนาดใหญ่เนี่ยก็จึงเป็นที่นิยมมากขึ้น
อืม
นะครับเพราะนั้น Windows Asia ก็เลยได้รับอานิสงส์นะครับในลักษณะของการเติบโตตามตลาดค้าปลีกสมัยใหม่ที่เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะ อืมค่ะค่ะพูดถึงกลุ่มลูกค้าของ Windows ของเราหน่อยได้ไหมคะเราต้องการเจาะกลุ่มลูกค้ากลุ่มไหนยังไงบ้าง
ครับ ได้ครับก็แน่นอนครับว่าประตูหน้าต่าง Windows Asia ตอนนี้เราเป็น Market Share เบอร์หนึ่ง ในเรื่องของทั้งคุณภาพเราเองก็มั่นใจในการันตีรวมถึงมีการรับประกันตลอดอายุการใช้งาน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยฐานลูกค้าเราเบอร์หนึ่งก็คงจะเป็น เจ้าของบ้าน
อืม
นะครับพฤติกรรมของเจ้าของบ้านเองเนี่ยก็จะเป็นคนที่
ค่ะ
มีเงินอยู่ในมือเป็นผู้ตัดสินใจเลือกสินค้าหรือบริการที่ตัวเองรู้สึกพึงพอใจ
ค่ะ
เพราะนั้นด้วยคุณภาพของประตูหน้าต่างของ Windows Asia เนี่ยรวมถึงการรับประกันหลังการขายก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้ ลูกค้าที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยนิยมที่จะใช้สินค้าของเรานะครับอันนี้คือกลุ่มแรก
ค่ะ
กลุ่มที่2นี่ก็คงหนีไม่พ้นช่างหรือผู้รับเหมา
ค่ะ
แน่นอนครับว่าลูกค้ากลุ่มนี้ก็เวลาซื้อก็จะซื้อเป็นจำนวนมากแล้วก็ซื้อต่อเนื่อง
ค่ะ
แน่นอนครับว่า ปัจจัยหลักในการตัดสินใจของทีมช่างหรือผู้รับเหมาเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นของเรื่องของราคาเพราะว่าเขาเองจะต้องเอาไปขายต่อหรือเอาไปติดตั้งเพื่อทำกำไรนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในประเด็นนี้เนี่ยผมคิดว่า ช่างและผู้รับเหมาต่างๆก็ให้ความนิยมประตูหน้าต่างของ Windows Asia มากขึ้นเรื่อยๆด้วยสาเหตุหลักๆก็คือเรื่องของคุณภาพและก็เรื่องของการรับประกัน
ค่ะ
เวลาเขาซื้อไปแล้วก็ไปติดตั้งเนี่ยปรากฏว่าเจ้าของบ้านนะครับเขาเองก็พึงพอใจช่างและรวมถึงผู้รับเหมาเองเนี่ยก็ได้รับคำชื่นชมเมื่อเลือกสินค้าที่มีคุณภาพอย่าง
อืม
Windows Asia เข้าไป
อืมค่ะ
นะครับ กลุ่มที่3ก็แน่นอนครับคงจะเป็นเรื่องของตลาด property หรือเจ้าของโครงการนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านจัดสรรบ้านเดี่ยวคอนโดมิเนียมอพาร์ตเมนต์เหล่านี้ที่สามารถใช้ประตูหน้าต่างสำเร็จรูปของเราได้นะครับกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะมีจำนวนไม่มากแต่ว่าเวลาเขาซื้อทีก็จะซื้อเป็น
ค่ะ
Big Bulk ซื้อเป็น volume ใหญ่นะครับ นอกเหนือจากนั้นก็คงจะเป็นอื่นๆอย่างเช่นสถาปนิกเอ่ยข้าราชการเอ่ยหรือ ในส่วนของภาครัฐบาลนะครับ
อืมค่ะ
ตอนนี้ก็คงจะ classify ในส่วนของ customer segment ให้เห็นภาพนะครับ
อืมค่ะค่ะทีนี้ในส่วนของช่องทางการขายนะคะเรามีช่องทางการขายใน
ครับ
จุดไหนยังไงบ้างคะ
ได้ครับณปัจจุบันเนี่ย Windows Asia เราโดดเด่นมากในเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่าย เราเองเป็นผู้เดียวที่มีสินค้าทั้งประตูหน้าต่างอลูมิเนียมและ UPVC อยู่ในทุก Modern Trade นะครับ
ค่ะอืม
และรวมถึง Traditional Trade ด้วย ณ ปัจจุบันเนี่ยเรามีร้านค้าที่มีสินค้าของเราจะจำหน่ายอยู่เนี่ยมากกว่า 700 ร้านค้าทั่วประเทศ
ค่ะ
ผมแบ่งแยกแบบนี้ครับว่ากลุ่มแรกเนี่ยก็คงเป็นกลุ่มที่เราเรียกกันว่า Modern Trade Modern Trade เนี่ยก็ยกตัวอย่างตั้งแต่ไทยวัสดุ
ค่ะ
Global House
ค่ะ
Do Home Home Pro Mega Home บุญถาวรนะครับ Home Hub รวมถึง SCG กลุ่มนี้บริษัทเราเองจัดให้อยู่ใน category ของ Modern Trade นะครับเราเองก็มีจัดจำหน่ายอยู่แทบจะครบทุกๆสาขาของร้านค้าประเภทนี้นะครับณปัจจุบันเนี่ยในส่วน
ค่ะ
Modern Trade เนี่ยมีรวมกว่า 300-400 สาขานะครับ
ค่ะ
กลุ่มที่ 2 ก็เป็นกลุ่มที่ใหญ่ไม่แพ้กัน เราเรียกกันว่า traditional trade หรือว่าร้านค้าปลีกร้านค้าวัสดุก่อสร้างตามหัวเมือง
ค่ะ
ใหญ่ๆนะครับซึ่งเขาอาจจะยังไม่ได้มีสาขามากนัก แต่ก็ มีร้านค้าประเภทนี้กระจัดกระจายอยู่ตามภูมิภาคในประเทศไทยอยู่จำนวนมาก เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เนี่ย
ค่ะ
traditional trade Windows Asia ก็มีสินค้าที่อยู่ในร้านค้าประเภทนี้มากกว่า 300 ร้านค้า
อืม
ถ้าจะพูดถึงช่องทางอีกช่องทางหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือช่องทางที่ 3 เราเรียกว่า Windows Asia Shop
ค่ะ
ด้วยนโยบายของร้าน Dynasty Thai Top ซึ่งณปัจจุบันเองเนี่ยก็มีอยู่ทั่วประเทศประมาณ 200 กว่าสาขา
ค่ะ
แล้วเขาเองก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เป็นผู้ผลิตกระเบื้องชั้นนำของประเทศไทย
ค่ะ
เขาเปิดนโยบายในเรื่องของการเปิดพื้นที่ร้านของ Dynasty หน้าร้านเนี่ยให้เช่า
ค่ะ
เราเองก็เป็นหนึ่งในพันธมิตรของเขานะครับ
อืม
เราเองก็มีโอกาสได้ไปเปิดร้านค้า แล้วก็เราเองก็บริหารร้านค้าที่เป็น retail ด้วยตัวของเราเอง
ค่ะ
ณ ปัจจุบันเนี่ยก็ในส่วนนี้เราจะมีอยู่ประมาณ 42 สาขานะครับ นี่คือ 3 ช่องทางใหญ่ๆ ในการจัดจำหน่ายที่เป็นในเชิงออฟไลน์
ค่ะค่ะ
นะครับสุดท้ายก็คงจะเป็นในเรื่องของออนไลน์นะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook รวมถึง Marketplace
ค่ะ
ต่างๆนะครับ
อ่ะ
NocNoc Lazada Shopee นะครับ รวมถึง TikTok Shop ที่เราเองก็กำลังที่จะเข้าไปสู่ในเรื่องของการจัดจำหน่าย
อืมโอ้โหเรียกได้ว่าถ้าแพลตฟอร์มออนไลน์นี้ค่อนข้างครอบคลุมเหมือนกันนะคะเพราะไปทุกช่องทางเลย
ครับ ครอบคลุมครับใช่ครับใช่ครับ
อืมค่ะทีนี้บอลถามในเรื่องของการแข่งขันหน่อยได้ไหมคะอุตสาหกรรมนี้การแข่งขันเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ต้องพูดว่าถ้าเป็น Main Player ใหญ่ๆ ที่มีโรงงานเป็นผู้ผลิตเหมือนกันกับเราเลยนะครับโฟกัสในเรื่องของประตูหน้าต่างสำเร็จรูปเนี่ย
ค่ะค่ะ
ผมเท่าที่ผมรับทราบมีอยู่ประมาณสัก 15-20 โรงงานทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเราเองเนี่ยมี Market Share เป็นเบอร์หนึ่ง
อืม
นะครับ ต้องเรียนครับว่าในคู่แข่งของเราเนี่ยส่วนใหญ่บางคนจะถนัดแต่เรื่องอลูมิเนียม
อืม
ไม่ได้ทำ UPVC
ค่ะ
บางคู่แข่งบางโรงงานก็ทำแต่ UPVC ไม่ได้ทำอลูมิเนียม
อืม ค่ะค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้ก็จึงเป็นจุดเด่นของ Windows Asia มาก ๆ เลยที่มีทั้ง 2 Product ที่จะตอบสนองความต้องการของลูกค้านะครับได้อย่างครบถ้วนนะครับ
อืมค่ะค่ะในเรื่องของต้นทุนล่ะคะเรากังวลไหมความเสี่ยงทางด้านต้นทุนเป็นยังไงบ้างคะ
ครับต้องเรียนว่าณปัจจุบันเนี่ยด้วยภาวะเงินเฟ้อที่ยังอยู่ในระดับสูงนะครับดอกเบี้ยยังอยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับรวมถึง
ค่ะ
currency อัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศเนี่ยก็มีทิศทางที่เป็น เงินบาทที่มีทิศทางอ่อนค่านะครับ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าปัจจัยต่างๆที่ว่ามาเนี่ยก็ส่งผลกระทบครับยอมรับในเรื่องของต้นทุนวัตถุดิบ
อืม
นะครับต้นทุนการผลิตของเราที่จะสูงขึ้น
ค่ะ
แต่เราเองก็ไม่ได้มีความกังวลมากนักเนื่องจากว่าด้วยสินค้าที่เรามีแบรนด์นะครับณปัจจุบันเองเนี่ยเราเองก็มีคุณโตโน่ภาคิน
ค่ะ อืม
ที่เป็นพรีเซนเตอร์นะครับแล้วเราเองก็ลงโฆษณาไม่ว่าเป็น
ค่ะ
TVC บิลบอร์ดหรือช่องทางออนไลน์ต่างๆเนี่ย ผมเองก็มีความมั่นใจครับว่าลูกค้า จะ นึกถึงเวลาจะไปซื้อประตูหน้าต่างเนี่ยก็จะนึกถึง Windows Asia เป็น Top of Mind นะครับนั้นในประเด็นต่างๆเหล่านี้เนี่ย
ค่ะ
ราคาของเราอาจจะไม่ได้เป็นราคาที่ถูกที่สุดแต่ถือว่าเป็นสินค้ากับราคาที่คุ้มค่าที่สุดเมื่อได้รับคุณภาพกับตัวรับประกันการหลังการขายตลอดอายุการใช้งาน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นภาพรวมเนี่ยผมก็ยังคิดว่า ตลาดนี้จะยังเติบโตไปได้ครับ
อืม ค่ะโอเคพอได้ทราบภาพรวมของ Windows แล้วนะคะทีนี้มาถึงในหมวดของการเติบโตแล้วก็ธุรกิจในอนาคตของ
ครับ ครับ
Windows ค่ะบอลอยากทราบว่า Windows ที่ผ่านมาเนี่ยมีอัตราการเติบโตยังไงบ้างคะ
ก็ตั้งแต่ในช่วงความจริงแล้วปีนี้เนี่ยเรากำลังจะเข้าสู่ปีที่10ของบริษัทนะครับนั่นก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ปีแรกจนมาถึงณปัจจุบันเนี่ยเราเติบโตมาโดยตลอดยังไม่มีปีไหนเลยที่เราเติบโตต่ำกว่า2ดิจิตนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ในช่วง3ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเรายังเติบโตได้ดีอยู่ประมาณสัก 10% เป็นค่าเฉลี่ยนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของแผนงานการเติบโตที่เมื่อกี้คุณบอล สอบถามมาเนี่ยก็หลังจากที่เราระดมทุนนะครับเราคงมีแผนในเรื่องของการขยายกำลังการผลิตนะครับเพื่อตอบรับตลาดที่กว้างขึ้น
ค่ะ อืม
รวมถึงการชำระคืนเงินกู้เพื่อลดอัตราในเรื่องของ
ค่ะ
ภาระในเรื่องของดอกเบี้ยลงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ใช้เงินทุนเป็นเงินทุนหมุนเวียนของบริษัทนะครับ แน่นอนครับว่าการเติบโตในส่วนของประตูหน้าต่างเนี่ย Windows Asia เองเรายังถือว่ามี revenue ที่เล็กมากเมื่อเทียบกันกับอุตสาหกรรมประตูหน้าต่างประเทศไทยทั้งระบบนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
วันนี้เองเนี่ยถ้าพูดถึงตลาดค้าปลีกการค้าปลีกในส่วนของประตูหน้าต่างเนี่ยเราเคยจับตัวเลขกันว่ามีตัวเลขถึงประมาณ 50,000 ล้านบาท
อืม
ต่อปี
ค่ะค่ะ
ในประเทศไทยนะครับในประตูหน้าต่างแทบจะเรียกกันว่าทุกรูปแบบนั้นถ้าเรานี้เราไปดูในเรื่องของผลประกอบการของ
ค่ะ
Windows Asia เองเนี่ยซึ่งเรามียอดขายอยู่ประมาณสัก 900 ถึง 1,000 ล้านเนี่ยก็ยังเห็นว่าเรายังมีช่องว่างที่จะเติบโต ไปมากกว่านี้ได้เยอะ แน่นอนครับว่าปีนี้เนี่ยแล้วก็รวมถึงในอนาคตอันใกล้เราคงจะมีแผนที่จะบุกตลาดในเรื่องของ property
ค่ะ
เข้าไปขายในตลาดอสังหาริมทรัพย์มากขึ้นกับพวก
อืม
Big Developer ใหญ่ๆ
ค่ะ อืม
ซึ่งที่ผ่านมาเองเนี่ยเรายังไม่ได้เข้าไปในตลาดนี้เลยครับ
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะค่ะขออนุญาตถามงี้ค่ะการเข้าไปที่จะไปสู่กลุ่มอสังหาริมทรัพย์อันนี้เราต้องไปกับ partner ไหมคะหรือเรามีการเจรจากับกลุ่มผู้รับเหมาแล้วหรือยัง
ต้องเรียนว่า ผู้รับเหมาเองรวมถึง local developer หรือ big developer เนี่ยเขาเองเริ่มรู้จักเรา
ค่ะ ค่ะ
ผ่านช่องทางการสื่อสารไม่ว่าเป็นเรื่องทีวีสิ่งที่เมื่อกี้ผมเรียน
ค่ะ
แล้วก็เขาเองก็เข้าใจว่าสินค้าเราเนี่ยมีการจัดจำหน่ายที่แพร่หลายอยู่ในตลาด modern trade แล้วก็ traditional trade
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นการเป็นที่รู้จักของสินค้าของ Windows Asia กับตลาด Big Developer เนี่ยอันเนี้ยผมคิดว่า Big Developer เหล่านั้นมีความมั่นใจในตัวบริษัทและสินค้าของบริษัทอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นผมเห็นว่าโอกาสนี้เป็นโอกาสที่ดีแล้วก็ไม่ยากเลยที่เราจะเข้าไปนำเสนอในเรื่องของกระบวนการสั่งผลิตที่เป็นไปตาม
ค่ะ
sizing ของเขาหรือที่เราเรียกกันว่า
ค่ะ อืม
custom made size นะครับทำได้ตามรูปแบบที่ทาง
ค่ะ
Big Developer หรืออสังหา ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยต้องการ รวมถึงในเรื่องของบริการการติดตั้งนะครับซึ่งเราเองก็มีทีม
ค่ะ
in-house ที่เป็นผู้ชำนาญการที่จะสามารถให้บริการในเรื่องของการติดตั้งและก็ service ได้อย่างครบวงจร เพราะฉะนั้นเราเองก็สามารถที่จะดำเนินธุรกิจเข้าไปสู่ตลาดภาคอสังหาริมทรัพย์ได้ด้วยบริษัทของเราเองนะครับแต่ก็แน่นอนครับว่าพันธมิตรในเครือหรือว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
คู่ค้าที่เราได้รู้จักกันเนี่ยเราเองก็มีอยู่หลายบริษัทนะครับที่เราได้ข้องแวะแลกเปลี่ยนข้อมูลหรือว่ามีในลักษณะของการทำงานร่วมกัน
ค่ะค่ะ
อยู่อย่างต่อเนื่องแต่ก็คงอาจจะไม่สามารถเปิดเผยชื่อได้
ค่ะ อืม ได้ค่ะ
นะครับ
อะฮะๆโอเคเอ๊ะกำลังผลิตปัจจุบันของเราเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ได้ครับกำลังการผลิตเนี่ยถ้าเรามองกันอยู่ประมาณสัก2ประเด็น
ค่ะ
เวลาถ้าเราพูดถึงประตูหน้าต่างสำเร็จรูปเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะชอบพูดเป็นจำนวนชุด
อืม
ซึ่งเวลามันชุดเนี่ยหรือชิ้นแล้วกันเนี่ยมันก็จะมีชิ้นเล็กชิ้นกลางชิ้นใหญ่
อาค่ะๆ
นะครับ ถ้าเรากำลังพูดถึงจำนวนชุดเนี่ยบริษัทสามารถผลิตได้ถึงประมาณ 600,000 กว่าชุดต่อปี
อืม
ถ้าเราตีเป็นในลักษณะของตารางเมตรเนี่ยเรามีกำลังการผลิตสูงสุดอยู่ประมาณ 800,000 กว่าตารางเมตรต่อปี
ค่ะ
นะครับณปัจจุบันซึ่ง เดี๋ยวถ้าเราได้มีการขยายกำลังการผลิตในส่วนของโรงงานใหม่แล้วเสร็จเนี่ยกำลังการผลิตตรงนี้ก็คงจะเพิ่มขึ้นได้ มากพอสมควร
อื
ครับ
มค่ะโอเคทีนี้เรามองว่าจุดแข็งของธุรกิจของ Windows เองเรามองว่าคืออะไรคะ
ครับ ครับ ต้องเรียนครับว่าความจริงแล้วผมคิดว่ามันเป็นพื้นฐานในเรื่องของการทำธุรกิจในส่วนที่เป็นวัสดุก่อสร้าง
ค่ะ
แล้วก็ห้างร้านต่างๆที่เป็นห้างร้าน retail
อืม
ผมให้ความสำคัญอยู่ในเรื่องของ 4S
ค่ะ
นะครับ S แรกเลยก็คือเรื่องของเซลล์หรือ PC นะครับที่ประจำอยู่หน้าร้านขายในทุกๆช่องทาง
ค่ะ
No sale no sale หรือว่า no PC no sale นะครับอันเนี้ยเรามีกระบวนการในการ train เขาในเรื่องของการให้องค์ความรู้ในเรื่องของบุคลิกภาพนะครับเพื่อให้เขาเนี่ยตอบสนองแล้วก็เป็น PC หรือว่า Product Consultant เวลาลูกค้าเข้ามาจับจ่ายใช้สอยเนี่ยก็ ในส่วนของเซลล์เนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญ อันนี้คือ
ค่ะ
S ที่ 1 S ที่
ค่ะ
2 ครับผมให้ความสำคัญกับตัวโชว์นะครับ no show no sale นั้นเวลาถ้าเราเดินเข้าไปในห้างร้าน Modern Trade ที่มีสินค้าเราเนี่ยจะเห็นได้ว่าบูธตัวโชว์ของ Windows Asia เนี่ยจะโดดเด่นที่สุดในบรรดาคู่แข่งหรืออะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นความสวยงาม
ค่ะ
ความลงตัว รวมถึง ตัวโชว์ที่สามารถเลื่อนอะไรต่างๆได้อย่างดีนะครับความสะอาดสะอ้าน
ค่ะ
S ตัวที่ 3 ครับคือ no stock no sale
ค่ะ
สืบเนื่องจากเราเนี่ยมีกำลังการผลิตที่มากที่สุดในประเทศ เพราะฉะนั้นการเสิร์ฟสินค้าทำให้สต็อกมีอย่างเพียงพอเหมาะสมในแต่ละหน้าขายเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ
อืม
โดยเฉพาะยิ่งเวลาตอนช่วงหน้าขายนะครับเวลาลูกค้าจะเอาของจะเข้ามา แล้วถ้าไม่มีของเนี่ยเราก็จะเสียโอกาสทางการขาย
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเราบริหารเรื่องสต็อกทั้งที่หน้าร้านแล้วก็ที่โรงงานได้อย่างค่อนข้างเหมาะสมและลงตัว นะครับ
ค่ะ
S สุดท้ายเลยครับ ซึ่งผมคิดว่าเป็นจุดโดดเด่นที่สุดของบริษัท Windows Asia นะวันนี้ก็คือ S Service
ค่ะ
จากนโยบายที่เรามีแล้วก็อยู่ใน filing รวมถึงในทีวี commercial ด้วยนะครับว่าเราเนี่ยเป็นแบรนด์เดียวที่กล้ารับประกันตลอดอายุการใช้งาน ผมลงรายละเอียดนิดนึงนะครับว่า เราทำเรื่องนี้อย่างจริงจังมาตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะครับเพียงแต่เราเพิ่งจะมาประชาสัมพันธ์ให้โลกรู้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เวลาลูกค้าที่ซื้อประตูหน้าต่างของเราไปแล้วเกิดปัญหา
ค่ะ
ไม่ว่าจะปัญหาเรื่องการติดตั้ง
อืม
นะครับปัญหาเรื่องอุปกรณ์ใดๆกันก็แล้วแต่
ค่ะ
นะครับซึ่งบางครั้งเองเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่เป็นความผิดพลาดของในเชิงของตัวสินค้านะครับบริษัท Windows Asia เนี่ยไม่เคยหลบเลี่ยงในเรื่องของการแสดงความรับผิดชอบ
ค่ะ
นั้นเราเองจะมีทีมงานในบ้าน in-house ที่จะสามารถวิ่งเข้าไปดูแลนะครับแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นประเด็นนี้จึงเป็นประเด็นใหญ่เป็น
ค่ะ
S สุดท้ายแล้วก็เป็น S ที่ใหญ่ มากๆก็คือ Service ที่เราสามารถทำได้ดี เมื่อเทียบกันกับคู่แข่งในท้องตลาด จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยก็ประทับใจแล้วก็บอกต่อ
ค่ะ อืม
ครับ
อืมแบบนี้นี่เองนะคะโอเคค่ะไปส่วนเรื่องของแผนการระดมทุนของ
ครับ
IPO ค่ะ
ครับ
เรามีแผนการระดมทุนหรือว่าการขายหุ้น IPO ของ Windows อย่างไรบ้างคะ
ก็จากถ้าทุกท่านได้ไปดูที่ filing นะครับเรามีแผนที่จะจัดจำหน่ายหุ้นเพิ่มทุนอยู่ 244 ล้าน2แสนหุ้นนะครับที่ราคาพาที่
ค่ะ
50 สตางค์นะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของราคาตอนนี้ยังไม่ได้เป็นที่ final
อืมค่ะค่ะ
นะครับ เราเองก็พยายามครับที่จะให้เกิดการจัดจำหน่ายแล้วก็ first day trade ให้ได้เร็วที่สุดภายในปีนี้นะครับ
ค่ะอืมโอเคค่ะกลุ่มของเราของ
ครับ
Windows นี่คาดว่าจะจดทะเบียนอยู่ในหมวดธุรกิจอะไรคะ
ก็เราเข้าเซ็ตนะครับแล้วก็เราอยู่ใน
ค่ะ
หมวดของ Conmat Construction Material ครับ
อืม อ่าโอเคค่ะวัตถุประสงค์ของการระดมทุนล่ะคะเราจะใช้เงินทำอะไรบ้าง
ครับ ครับ ก็ตอนนี้มีอยู่ 3 วัตถุประสงค์ใหญ่ๆของการระดมทุน 1 ก็คือเรื่องของการขยายโรงงานกำลังการผลิตนะครับให้สอดคล้องกับตลาดที่เราคิดว่าเราจะเติบโตไป
ค่ะ ค่ะ
ส่วนที่ 2 ก็คงเป็นเรื่องของการชำระคืนสถาบันการเงินนะครับเพื่อลดภาระดอกเบี้ย
ค่ะ
ส่วนที่ 3 ก็ใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในบริษัทครับ
อืมค่ะ
ครับ
หลังจากการที่ขยายโรงงานหรือว่ากำลังการผลิตแล้วเนี่ยคาดว่าเราน่าจะเติบโตได้อีกประมาณเท่าไรยังไงบ้าง
ผมคิดว่าด้วยออร์แกนิกของเราเองเนี่ยผมคิดว่า 50% เป็นอย่างน้อย
อืม
ในเรื่องของกำลังการผลิตที่จะเพิ่มขึ้น
ค่ะค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยทางฝ่ายขายและทีมงานการตลาดเองก็ง่วนอยู่กับการพูดคุยกันกับลูกค้าใหม่ ใน segment ใหม่ๆนะครับที่จะ เอาตัว capacity ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยไปเสิร์ฟให้กับตลาดใหม่ด้วย
ค่ะ
แต่แน่นอนครับว่าในส่วนของ
อืม
Modern Trade หรือ Traditional Trade เองเนี่ยก็ยังมีอัตราในเรื่องของการเติบโตอย่างต่อเนื่อง จะเห็นได้ว่าห้างร้าน
ค่ะ
Modern Trade แทบจะทุก ยี่ห้อเลยนะครับ 7-8 แบรนด์ที่ผมพูดมาเนี่ยก็ยังมีทิศทางในเรื่องของการขยายสาขา
ค่ะ
อย่างต่อเนื่อง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เองก็มั่นใจว่าด้วยกำลังการผลิตโรงงานที่เราขยายมากขึ้นก็จะตอบโจทย์ทั้งกลุ่มลูกค้าเก่าแล้วก็กลุ่มลูกค้าใหม่ที่เมื่อกี้ผมได้เรียนนำเรียนไปนะครับ
อืม ค่ะโอเคเรามองว่าจุดเด่นของหุ้นนะคะของ Windows เลยคืออะไรคะ
ครับ ผมคงพูดภาพรวมๆแล้วกันนะครับผม เรียนแบบนี้ว่า Windows Asia กำลังจะเป็นบริษัทแรก ที่ทำประตูหน้าต่าง แล้วสามารถมีศักยภาพที่สามารถจะจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้
ค่ะ
ผมคิดว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นใหญ่ ที่จะ endorse หรือสร้างความน่าเชื่อถือสร้างความมั่นใจให้กับทั้งนักลงทุนและลูกค้านะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยการก่อสร้างบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ย เป็นเรื่องที่น่าปวดหัวสำหรับเจ้าของบ้านหลายๆคนนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้
ค่ะ
Windows Asia เองเราพร้อมที่จะดูแลให้ที่อยู่อาศัยของคุณลูกค้าเนี่ย ได้รับสินค้าที่ดีมีคุณภาพพร้อมกับคลายความกังวลในเรื่องของการรับประกันหลังการขายนะครับเพราะฉะนั้นด้วย ความสามารถของบริษัทแล้วก็แบรนด์ที่เป็นที่รู้จักกันมากขึ้น
ค่ะ
ผมเองก็มั่นใจครับว่า Windows Asia จะอยู่ในใจผู้บริโภคนะครับแล้วก็รวมถึงจะสามารถที่จะ กิน Market Share ในตลาดมากขึ้นเรื่อยๆจากด้วยเรื่องของความน่าเชื่อถือตรงนี้ครับ
อืมค่ะโอเคสุดท้ายค่ะอยากให้ทางผู้บริหารฝากอะไรถึงนักลงทุนหรือว่าคนที่อยากรู้จักหุ้น
ครับ
Windows มากขึ้นค่ะ
ก็เรียนนักลงทุนนะครับ ผมในฐานะประธานบริหารของบริษัท Windows Asia จำกัดมหาชน เราเองมีความตั้งใจแล้วก็เอาใจใส่กับธุรกิจมาตั้งแต่ Day 1 นะครับจะเห็นได้ว่าเราเองมีการใช้ outsource ในเรื่องของการ ทำเรื่อง IPO เนี่ยในเชิงของ First Tier นะครับไม่ว่าจะเป็น Auditor ที่ใช้ PwC นะครับ FA เราใช้ UOB นะครับรวมถึง Internal Audit เราใช้ P&L นะครับรวมถึงเรามี Lawyer ที่เป็น Top Tier ของประเทศ ผมอยาก ให้ความมั่นใจครับว่าบริษัทเราเนี่ยประกอบธุรกิจด้วยความซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใสนะครับตรวจสอบได้ความจริงอยากเรียนเชิญนักลงทุนผู้สนใจมาเยี่ยมชมโรงงานออฟฟิศกระบวนการการผลิตนะครับจะได้เห็นว่าเรามีมาตรฐานแบบไหนการใช้ เครื่องจักรเทคโนโลยีต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเราเองเนี่ยมีความคาดหวังครับว่าเราเองจะเป็น total solution ของประตูหน้าต่างนะครับ Windows and Door ในประเทศรวมถึงผมเองก็กำลังที่จะเดินหน้าไปสู่ตลาดอาเซียนให้สมกับ ชื่อบริษัทที่เราตั้งกันขึ้นมาก็คือ Windows Asia เพราะฉะนั้นผมมีความมั่นใจครับว่าเราจะสามารถเติบโต ไม่ว่าจะเป็นตลาดที่อยู่ในประเทศไทยหรือต่างประเทศ ได้อย่างมั่นคงแข็งแรงในอนาคตอันใกล้นะครับก็ฝาก หุ้นน้องใหม่ Windows กับทาง นักลงทุน ทุกๆคนด้วยครับขอบคุณครับ
ค่ะวันนี้นะคะต้องกราบขอบพระคุณนะคะทางผู้บริหารมากๆค่ะที่
ครับ
ร่วมพูดคุยกับบอลแล้วก็แนะนำหุ้น Windows ให้กับนักลงทุนนะคะได้รู้จักกันวันนี้ค่ะหมดเวลาลงแล้วนะคะบอลรวมถึงผู้บริหารนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้าหรือว่าบริษัทข้างหน้านะบอลจะมาแนะนำบริษัทอะไรนะก็ขอให้ติดตามกันในทันหุ้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ